เซอยากเล่นค่ะสามขวบ เล่นได้ไหมเนี่ย เซนะ ลุกขึ้นมามี เซนะมองแม่แล้วลูก โหเซอยากเล่นเซไปเกาะ เล่นได้อยู่นะ แต่มันจะต้องแบบ แม่ก็ยังไม่เป็นเลย <laughs> แต่เราจะลอง น้องเซคะฮะ ไปรองเท้าก่อนไหมลูกรองเท้าก่อนไหม ตอนนี้เราอยู่ลานไอซ์สเก็ตนะคะ ที่ Kungsträdgården ค่ะ โอ้โหเราอยู่ตรงนี้กัน <laughs> ที่เรามาฝึกกันนะคะทุกคน นะคะเปิ้ลเตรียมพร้อมอยู่นะคะกำลังจะลงนะคะถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ด้านหลังนะคะทุกคน นี่
มีผู้หญิงคนนั้นมาหาที่ว่า
เรามีน้องเซมาด้วยนะคะ
ที่มันเป็นรูปอะไรนะ
อ่า โอเค โอเค มันมากค่ะเพลง บรรยากาศณลานสเก็ตที่ Kungsträdgården นะคะ บรรยากาศแสงไฟเปิดเพลง น้องเซกินอะไรคะ กินชูรสใช่ไหมขนม ขนมชูรสช็อกโกแลตค่ะ มาเลยลูก สไลเดอร์เลยค่ะ เซน่าสไลเดอร์สิลูก มาหนึ่งสองสาม <laughs> ใครชอบไหมคะ มาะ